วันนี้ขึ้นหัวข้อไว้ว่านะครับ ข้ออะไรลืมแล้วใช่ไหม คือผมเดินมาถึงเนี่ยผมจะไลฟ์เนี่ยผมก็นั่งนึกแต่เรื่องอะไรวะ พิมพ์แล้วก็วางกล้องแล้ว ก็ถ่ายรูปแล้วก็กด นะครับนะ แล้วก็หยิบกีตาร์มาเล่นเพื่อรอคนนะครับนั้นการเล่นกีตาร์เนี่ยคือผมเล่นเพื่อจะรอคนให้มาพร้อมหน้าพร้อมตา ตอนนี้รู้สึกโอ้โหนะครับทาง YouTube ดีมากเลยครับตอนนี้ YouTube ไป700กว่าแล้วทาง Facebook สมัยก่อนคือหนึ่งเป็นพันนะ 2-3 พัน ตอนนี้เหลือแค่ 200-300 นะ หลังจากนโยบาย Facebook ปิดกั้นนี่นะหลายคนก็บอกว่า ไม่ค่อยเห็นวันนี้พวกเราช่วยผมหน่อยนะครับนะช่วยกัน อะไรนะเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์นะครับอาจจะเข้ามาทักทายมาอย่ากดแต่ไลค์อย่างเดียวนะครับนะ อาจจะแชร์ไปหน้าเฟซแล้วเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นหน่อยนะครับเผื่อที่จะเอาชนะนะครับ อะไรนะว่าอัลกอริทึมของ Facebook นะครับตอนนี้ คนที่มีผู้ติดตามเยอะเดี๋ยวนี้ก็เจอแบบนี้เหมือนกันเพราะว่า Facebook พยายามจะบีบ ให้ซื้อโฆษณานะครับนะ เพราะเขาเห็นคนติดตามเยอะเนี่ยเขาคิดว่าเราเป็นเพจขายของหรือเปล่า อะไรพวกนี้นะครับนะ ก็เลยทำให้ตรงนี้ Facebook คนดูน้อยนะสมัยก่อนนะทุกเฟซทุกไลฟ์ของผมนะไม่เคยต่ำกว่า 150,000 ตอนนี้เหลือประมาณ 10,000เดียว นี่สมัยก่อนนะทุกไลฟ์ทุกโพสต์เนี่ยนะครับจะคนเข้าถึงคนได้ประมาณ 150,000นะครับ เฮียครับสงสัยที่อเมริกามีบน ขอหวยไหมครับไม่มีหรอกครับนะครับ ที่อเมริกานะ มันไม่มีส่วนใหญ่ก็แค่มีไม้กางเขนนะครับ แล้วก็ แต่ที่เวลาจะ สร้างบ้านสร้างเรือนจะมีพิธี หรือว่า จะสร้างหนังสร้างละครมันต้องมีการบวงสรวงเลยผมไม่เคยมีนะ ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นจริงๆนะ ก็แค่ก็ทำไปตามปกตินะครับอาจจะมีพิธีเปิด นะมีการตัดริบบิ้นอะไรเงี้ย แค่นั้นเองครับแต่เอาพระมาสวดอะไรไม่มีนะไม่มี มีบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางไม่มีนะอาจจะมีพิธีเปิดนะ อาจจะเชิญคนมีชื่อเสียงหรืออะไรมาเปิดให้ อาจจะมีอันนี้มีนะครับ มีงานเลี้ยง อะไรฉลองมีครับแต่ว่าไอ้เรื่องของการบนบานศาลกล่าวบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะไรไม่มี แต่ที่นักการเมืองหัวเก่ากลัวคนความคิดคนกล้าบ้าตรงอย่างคุณมาร์คจะได้เข้าไปอยู่ในวงการการเมือง ป๋าเกียงฟ้องอีแยมนะครับ ตอนนี้นะมีตำรวจคนที่ผมฟ้องนะครับนะก็ เขาก็พยายามนะเลื่อน ขอเลื่อนขอเลื่อนขอเลื่อนนะตอนนี้อัยการมีคำสั่งฟ้องแล้วนะล่าสุดผมก็ได้ ไปเร่งรัดคดีด้วยตัวเองนะครับ ก็ ทางอัยการก็ได้ออกจดหมายเร่งไปยังตำรวจ ไปยังต้นสังกัดนะครับ ให้นำตัวนะครับมา ที่พบอัยการเพื่อ นำไปส่งฟ้องนะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ไปถึงไหนนะเขาก็พยายามจะใช้เล่ห์กลนะครับ ในการเลื่อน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 ไปเรื่อยนะครับนะแต่ยังไงก็เลื่อนก็เลื่อนได้ไม่กี่ครั้งนะผมเชื่อว่าอีกไม่นานจะต้องออกหมายจับ ผมอยากให้เขาเลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยนะครับเพราะผมต้องการเขาถูกหมายจับนะเลื่อนแบบมีจนกระทั่งวันหนึ่งเฮ้ยมันเจตนาที่จะอะไรเขาเรียกว่าเจตนาที่จะ หลบเลี่ยงนะครับเพราะว่าวันนี้อัยการมีคำสั่งฟ้องแล้วนะครับวันนี้ก็คืออัยการก็พยายามนัดหมาย เพื่อจะนำตัวไปส่งฟ้องเขาก็ อ้างเหตุนั้นเหตุนี้ขอความเป็นธรรม ขอสืบพยานเพิ่มอะไรแล้วแต่นะก็ไม่เป็นไรนะผมก็ปล่อยนะ ปล่อยไปเรื่อย จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ อัยการเรียกว่าไอ้นี่คือเจตนาของคุณคือการจะพยายามหลบเลี่ยงก็ขอให้ออกหมายจับ ทั้งนั้นถ้าเกิดเป็นคำสั่งของอัยการนะไปขอให้ศาลออกหมายจับนะศาลจะออกให้ทันที แต่นี้แหละครับ ถ้าออกหมายจับนี่โอ้โห ผมก็เลยไม่รู้สึกตื่นเต้นแล้วที่เขานะของผมนี่ นะขึ้นศาลไปเรียบร้อยแต่ของเขายังไม่ขึ้นนะยังอยู่ในชั้นอัยการนะ นั้นผมก็ต้องการเขาเลื่อนแบบจนกระทั่งวันหนึ่งนะ อัยการมีคำสั่งไปยังตำรวจให้ออกหมายจับนะเห็นไหมครับ อันนี้แหละครับตำรวจที่ออกหมายจับนี่นะก็ดาวกระเด็นนี่ครับ ใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณไปแสดงตนนะครับเก่งๆก็แค่โดนพิมพ์มือใช่ไหม แล้วก็ยัดไปถุนศาลแล้วก็ทำเรื่องประกันตัวนะครับใช่ไหม ก็โอเคก็ยังว่ากันไปนะ แต่ถ้าถึงขนาดตำรวจถูกออกหมายจับดังนั้นใจเย็นๆนะครับ การต่อสู้คนที่มีอำนาจนะครับ มันไม่ง่ายหรอกครับ มันยาก แต่ผมไม่ได้ฟ้องร้องสเปะสปะนะครับผมเอาคดีเดียวเน้นๆนะครับนะ คดีเดียวแค่เน้นๆนะครับนะก็แค่วันนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาเลื่อนมาจนทั้งวันนี้ผม ได้ไปถามที่อัยการบอกว่าก็ได้มีคำสั่งแล้วว่าไม่อนุมัติไม่อนุญาตให้มีการ ร้องขอความเป็นธรรมแล้วเพราะคุณร้องทุกหน่วยงานแล้วนะครับ และคุณก็ขอเลื่อนมาหลายครั้งแล้วฉะนั้นครั้งนี้ก็คงไม่ให้เลื่อนแล้วนะครับ แล้วก็มีความเห็นไปยังตำรวจแล้วว่า ก็คือ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเลื่อนอีกแล้ว ฉะนั้นรอบนี้ถ้ายังไม่มานะครับ ก็จะเป็นการออกหมายจับและเมื่อตำรวจถูกออกหมายจับนี่มันก็ นะครับ นะเรื่องราวก็ตั้งแต่ปี61นี่จะสิ้น63แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอดูต่อไปนะครับนะ ว่าวันหนึ่งผมจะเอาตำรวจเข้าคุกได้ไหมแค่เอาตำรวจเข้าไปอยู่ใต้ถุนศาลนะครับ ถูกจองจำนะครับ อยู่ใต้ถุนศาลนะครับถึงแม้จะไม่ใช่คุกนะแต่อาจจะเป็นแค่ห้องขังใต้ถุนศาลนะครับนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วนะเพราะยังไม่เคยมีใครทำได้ใช่ไหมครับยังไม่เคยมีใครเอาตำรวจยัดคุกได้ใช่ไหมครับส่วนพอขึ้นศาลแล้วศาลนั้นจะสั่งลงโทษไม่ลงโทษ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับอัยการมีคำสั่งฟ้องส่วนใหญ่นะครับเรา เล่นกับตำรวจเนี่ยก็จบแค่วินัยใช่ไหมครับแต่ยังไม่เป็นความอาญา แต่ครั้งนี้นะครับ เป็นความอาญาแล้วนะครับอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง ฉะนั้นต้องนำตัวส่งศาลเพื่อสืบพยานนะครับแล้วก็มีการพิพากษา ผิดถูกไม่รู้แต่อย่างน้อยผมสามารถนำตำรวจขึ้นศาลได้ แต่ก่อนที่จะขึ้นศาลแน่นอนครับจะต้องแค่ส่งฟ้องนำตัวส่งศาลนี่ก็ต้องถูกขังใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็ ทำเรื่องต่อศาลขอประกันตัวมาสู้คดี นะมีความเห็นฟ้องนี่คือคุณก็ต้องส่งฟ้องก็ต้องส่งด้วยศาล ก็ต้องเอาไปไว้ใต้ถุนศาล นะครับ อาจจะไม่ใส่กุญแจมือให้เกียรตินะครับแต่ต้องเข้าไปนั่งอยู่ในห้องลูกกรงนะครับใต้ถุนศาลจะมีคุก <laughs> สำหรับเอาคนที่มารอขึ้นศาล นะครับให้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เอาพวกที่ ฝากขังรอประกันเลยอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ นะถ้าประกันไม่ทันก็จะย้ายพวกนี้ไปอยู่ในคุกจริงๆนะครับถ้าประกันทันภายในวันนั้นก็ออกมาก่อนที่จะต้องไปเรือนจำนะครับ ดังนั้นกันนี้ผมก็ถือว่า ก็รอแค่วันนี้นะครับวันไหนนะครับที่เขาจะ ไปที่ศาลแค่รู้ว่าส่งศาลแล้วผมก็พอแล้ว ถือว่าอย่างน้อยกูก็เอามึงเข้าคุกได้แล้ว <laughs> เหนื่อยนะครับสู้มานานมากแล้วนะ2 ปีนะครับนะ2 ปีแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดศาลตัดสินนะครับว่ามีกระทำความผิดจริงๆนะครับ อาจจะรอลงอาญาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อย่างน้อยเขาก็มีความผิดนะครับ ใช่ไหม ก็มีความผิดแต่ว่าเป็นการกระทำผิดครั้งแรกแล้วก็ว่าไปนะครับอาจจะรอลงอาญาเขาไม่ไหวมาเป็นไรครับ ใช่ไหมครับแต่ถือว่าผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ ตำรวจระดับรองผู้การซะด้วยนะครับโอ้โห รองผู้การเจอมาร์คพิทบู <laughs> นะครับ นะครับอัปเดตให้ฟังนะครับอันนี้ผมก็แค่โทรไปถามถึงไหนคดีถึงไหนพยายามโทรทุกวันถึงไหนแล้ว อ๋อเจ้าเขายังไม่มารายงานตัวหนังสือทำยางก็มีได้ทำหนังสือถึงต้นสังกัดแล้วนะครับผมถามที่ต้นสังกัดไว้ต้นสังกัดมีหนังสือจากท้องที่หรือยังว่าเนี่ยเขาได้รับหนังสือแล้วครับได้แจ้งตัวทราบแล้วนะครับ ได้มีการแจ้งแล้วผู้บังคับบัญชาก็แจ้งแล้วฉะนั้นวันนี้ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วนะครับนะ ที่จะบ่ายเบี่ยง นะครับเลี่ยงบาลี ก็ถ้ามีความผิดก็ต้องออกจากราชการ ถ้ามีความผิดนะครับก็ต้องอย่างน้อยก็โดนวินัย ถ้ามีความผิดเนี่ยผมว่ามันก็ ถ้ามีความผิด ศาลตัดสินแม้จะรอลงอาญา ผมก็ต้องตามต่อนะครับ ว่าหลังจากเนี่ยมีกระทำศาลตัดสินว่าทำความผิดแล้วแม้จะรอลงอาญานะไม่ติดคุกนะ แต่ในทาง อาชีพราชการ นะแต่ในอาชีพราชการว่ายังไงครับ เมื่อเจ้าหน้าที่นะ กระทำความผิด และศาลก็ได้พิพากษาแล้วว่ากระทำความผิด แม้จะไม่ได้มีโทษจำคุก ก็อยากจะรู้ว่า ทางต้นสังกัดจะทำยังไง จะปล่อยให้รับราชการต่อหรือเปล่า หรือว่าจะต้องให้ออกจากราชการก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะมันยังไม่เคยมีใครทำใช่ไหมครับก่อนหน้านี้มันส่งข้อความด่ามันทุกวันครับแต่มาประมาณสักหลายวันแล้วเนี่ย ประมาณสัก2 สัปดาห์นี่ไม่ส่งข้อความด่าแล้วคงรู้ชะตากรรม คือเขาส่งข้อความด่ายั่วผมด่ากลับนะเพื่อที่จะเอาไปแจ้งความดำเนินคดีเพื่อจะเอาคดีมาแลกกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมก็ไม่ด่าผมก็อ่านเล่นๆอ่านมั่งไม่อ่านมั่งนะครับอยากด่าก็ด่าไปไม่ตอบไม่สนใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันผิดสังเกตตรงที่ว่าเขาไม่ด่าเลย ข้อความไม่ส่งมาเลยแสดงว่า น่าจะรู้ชะตากรรม อย่างมากก็แค่ย้ายก็เราจะได้รู้ไงว่าโอเคนะมาเนี่ยผมก็ สามารถบอกแก่สาธารณชนได้ว่ากรณีที่ผมมีคดีความกับนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับ คดีเป็นยังไงก็เล่าให้ประชาชนฟังแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังรับราชการอยู่หรือถูกไล่ออกราชการไปแล้ว นะครับอะไรอย่างนี้แล้วก็คอยตามว่าตอนนี้ตำรวจที่มีคดีความเจริญก้าวหน้า หรือเปล่ามีคนบอกเหมือนตำแหน่งเขาดีขึ้นใช่ครับตำแหน่งเขาดีขึ้นผมก็ถึงบอกว่าสงสัยว่าทำไมตำแหน่งถึงดีขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าคนที่ถูกร้องเรียนครับ เรื่องก็ถูกดองครับ จนป่านนี้ผลการสอบก็ยังไม่ออก ใช่ไหมว่าที่ร้องเรียนไปผลการสอบก็ยังไม่ออกก็ยังดึงมานะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้รู้ว่าราชการครับ สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย สอบ2 ปีไม่มีความคืบหน้า ไม่ทำเหี้ยอะไรดีกว่าสำนักงานจเรนะมา ดังนั้นคุณอย่าไปคาดหวังนะว่าสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาตินะครับที่คุณร้องเรียนเข้าไปแล้วเขาจะดำเนินการอะไรนะไม่มีส้นตีนอะไรเลยนะ ผมไปตามเรื่องนะครับ ถึงต้นสังกัดใหม่เขาบอกว่า เขาไม่มีสอบเลยนะเขาแค่โอนเรื่องนะครับมาให้ต้นสังกัดใหม่เป็นคนสอบต่อไอ้ที่มึงเอาไปดองไว้นะ2 ปีไม่มีส้นตีนอะไรเลย แม้จะมีการสอบผมแล้วสอบปากคำเจ้าทุกข์แล้วนะครับ สอบพยานแล้วนะครับแต่ผลการสอบก็ยังไม่ออกนะคือมันไม่มีเหี้ยอะไรครับหน่วยงานนี้นะเป็นหน่วยงานที่ส้นตีนมากผมกล้าพูดแบบนี้นะว่าหน่วยงานนี้โคตรส้นตีนอ่ะผมต้องมาตามเรื่องเองนะ บอกไปเลยเนี่ยผมพูดเลยว่าสำนักงานจเรเนี่ยแม่งเป็นหน่วยงานที่ส้นตีนมากฟ้องกูได้นะ ฟ้องกูได้ นะ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะหน่วยงานส้นตีนที่สุดเลยคือหน่วยงานจเรตำรวจแห่งชาติ ถ้าไม่พอใจนะฟ้องได้นะครับ กูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ โอเคป่ะสอบภาษาส้นตีนภาษาพ่อภาษาแม่มึงนะครับ2 ปีไม่มีความคืบหน้าหน่วยงานเหี้ยนี่นะครับบอกเลยครับถ้ากูเป็นใหญ่กูยุบทิ้ง ไม่มีประโยชน์มีนายพล20 กว่าคนระดับนายพลนะครับแต่การสอบตำรวจ2 ปีไม่มีส้นตีนอะไรเลยดังนั้น กูพูดอย่างนี้แล้วนะจะแย้งมานะหน่วยงานส้นตีนนี้ไม่มีประโยชน์มีเรื่องดองอยู่เต็มไปหมดไม่กล้าเป็นหน่วยงานที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่กล้าจัดการกับตำรวจที่ทำความผิดก็แค่รับเรื่องไว้ แล้วก็ดองไว้ครับหน่วยงานนี้นะผมอยากให้ประชาชนช่วยกันซื้อเกลือนะครับไปบริจาคเพราะว่าต้องใช้เกลือจำนวนมากใช้ในการดองเรื่องครับแต่มีใครมึงทำตัวให้มีประโยชน์กันไหมนี่ไงกูมีประโยชน์อยู่นี่ไง ชาญวุฒิเดชนะเดชะพานิชนะ มึงเป็นตำรวจนะชาญวุฒินะ <laughs> นะ ตำรวจไทยนะแม่งก็เก่งไปจับนักศึกษา เก่งแต่รังแกประชาชนนะกูเห็นไปจับยาเสพติดก็จับได้แต่ยา นะครับ นะมาพูดจาแล้วนะ พูดจะดีกูพูดดีอยู่นี่ไง มึงเป็นควยอะไรอ่ะ โอเคป่ะมึงเสลอเข้ามาก่อนนะมึงว่ากูทำตัวไม่มีประโยชน์ไง ใช่ไหม นั้นมึงเป็นคนเสลอเข้ามาก่อนนะ แล้วมึงอย่าหวังเลยครับนะ ว่ากูจะทำดีกับมึงนะ มึงบอกไม่ว่ากูทำตัวให้เป็นประโยชน์ไงนี่กูทำประโยชน์อยู่นี่ไงกูกำลังต่อสู้กับตำรวจชาติชั่วอยู่นี่ไง ด่าทำไมก็ด่ามึงไงมีเหี้ยอะไรเปล่า ไอสัตว์ไม่ช่วยอย่าเสือกไม่อยากฟังออกไป กูไม่สนหรอกนะกูต่อสู้ในตัวกูเองนะมึงไม่ได้ช่วยอะไรอย่าเสือกกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูมึงอย่าเสือกโอเคป่ะนะฉะนั้นไม่เสือกนะครับ นะไม่ช่วยอย่าเสือกนะครับวันนี้ผมกำลังเล่าให้สมาชิกผมฟังกูบอกว่าตำรวจแม่งหัวควยมีปัญหาหรือเปล่ามาก็ติดคุกกันเหรอใครกันแน่จะติดคุก <laughs> นะครับหมายก็ดีศาลไม่ปานี้นะ ก็แค่คดีขี้หมาคดีที่มีแต่ค่าปรับไม่มีโทษขัง นะครับนะชาญวุฒิ มึงไม่ต้องดิ้นหรอกครับนะมึงเป็นตำรวจหรือเปล่าถามมาเนี่ยกูถามมึงเป็นใครมึงบอกมึงเป็นใครมึงเดือดร้อนเรื่องอะไร ใช่ไหมผมกำลังเล่าเรื่องตำรวจชั่วๆนะไอ้เฮี้ยนี่เดือดร้อนนะไม่นะพ่อเป็นตำรวจหรือว่าญาติมันเป็นตำรวจ หรือว่า มึงเป็นตำรวจงั้นอย่าเสลอกู ที่นี่คือเพจพิทบูโซน นั้นไม่อยากฟังออกไป หรือใช่กูบล็อกกูให้มึงเลือกมาร์คปากเข่งแน่นอนแน่นอน แน่นอน แน่นอน กูเก่งอยู่แล้ว แต่สมองไม่มีโอ้โห พอคุณ กรุณาเดินไปส่องกระจกแล้วมึงมองไอ้คนตรงหน้ามึงมีเหี้ยอะไรที่เหนือกว่ากูมั่ง มีอะไรในชีวิตที่ได้เศษเสี้ยวขี้ตีนกูบ้างเอาแค่นี้ดีกว่านะ ถ้ามึงบอกว่ากูไม่มีสมองนะ มึงเดินไปส่องกระจกนะ แล้วมึงถามไอ้คนตรงหน้าก็เฮ้ยมึงมีเหี้ยอะไรให้มันเหนือกว่ามาร์กบ้าง มึงมีเหี้ยอะไรมั่งนะเอางี้ในชีวิตที่ให้ภูมิใจนะ มึงมีอะไรที่มึงทำให้มึงภูมิใจในชีวิตบ้าง ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่าเคยทำประโยชน์อะไรให้สังคมหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ขยะโซเชียล มันเป็นสำนักตำรวจก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ วันนี้คนเรตติ้งพุ่งขึ้นมาเลยครับนะ เรตติ้งพุ่งมาเลยครับตอนนี้คนดูทั้งหมดก็ประมาณ 1,500 กว่าคน วันนี้ผมกำลังพูดให้เราฟังนะว่า ผมไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่ที่กระทำการผิดทั้งวินัย ผิดจรรยาบรรณผิดจรรยาบรรณข้าราชการผิดวินัย ขององค์กรนะครับและก็ผิดกฎหมายแต่ไม่มีอะไรคืบหน้าไปร้องเรียนกับหน่วยงานไหนไปร้องเรียนกับหน่วยงานจเรตำรวจ ผ่านมา2 ปีไม่มีส้นตีนอะไรคืบหน้า <laughs> กูก็ไม่รู้มึงสอบพ่อสอบแม่งอะไรนักหนานะต้องสอบจนโคตรเง่าเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่มีความคืบหน้า ผมนึกบอกไงว่านี่หน่วยงานจเรนะเป็นหน่วยงานที่เปลืองภาษี ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับผมไปร้องเรียนนะที่หน่วยงานจเรจนทั้งว่าไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วผมต้องไปตามเรื่องที่ต้นสังกัดใหม่นะและหน่วยงานจเรก็บอกว่าตอนนี้เขาย้ายสังกัดไปแล้วครับ ก็อ้าวไอ้เย็ดแล้วตอนที่อยู่กับมึงทำไมมึงไม่รีบทำให้เสร็จ จริงไหมครับ หน่วยงานนี้มันบอกส้นตีนครับทำงานโคตรส้นตีนเลยครับนะถ้าไม่พอใจจะดำเนินคดีกูก็ยินดีนะแจ้งความเลยว่าวันนี้กูแม่งดูถูกเหยียดหยามมึงนะกูจะรู้ว่ากูดูถูกหรือกูพูดความจริงนะครับ แต่ประชาชนทำอะไรก็ผิดไปหมดใช่ไหมครับเห็นไหม